สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะกับรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะเราจะมาอ่านนิทานเรื่องยายกะตากันค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนของวันนี้กันก่อนนะคะ หนึ่ง ระบุใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ สอง อ่านเรื่องที่กำหนดได้ สาม ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ สี่ เห็นคุณค่าและรักษาสิ่งที่เป็นมรดกของไทย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อหากันนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะไปอ่านนิทานกัน เราต้องมารู้คำศัพท์ในเรื่องกันก่อนนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรที่นักเรียนควรรู้บ้างนะคะ ซึ่งคุณครูก็นำมาให้นักเรียนดูทั้งหมดมีอยู่ห้าคำนะคะ ก็คือคำแรกคำว่าทนาน กงการ ค่า ย้อน ตลิ่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูความหมายของแต่ละคำกันเลยนะคะ นักเรียน อ่ะ คำว่าทนานนะคะ ทนานความหมายความหมายที่หนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องตวงอย่างหนึ่งนะคะ ทำด้วยกะโหลกมะพร้าว ด้านที่มีตาโดยตัดด้านตรงข้ามออกนะคะ หรือทำด้วยทองเหลืองเป็นต้น โบราณใช้ตวงสิ่งของต่างๆ เช่น งา ข้าวเปลือก น้ำมันค่ะ ความหมายที่สองของคำว่าทนานนะคะ ก็คือชื่อหน่วยในมาตราตวงโบราณ ยี่สิบ ทนานเป็นหนึ่งถัง ชื่อหน่วยในมาตราตวงของโบราณเท่ากับแปดฝ่ายมือนะคะ คำว่ากงการค่ะ กงการหมายถึงกิจการหน้าที่ธุระ เช่น กงการอะไรของคุณ ไม่ใช่กงการของฉัน ข้า ข้าหมายถึงประชาชน ราษฎร เช่น ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน คน บริวาร เช่น ข้าเก่าเต่าเลี้ยง ข้าหนีเจ้าบ่าวหนีหนีนาย ทาส เช่น ข้าทาสค่ะ ต่อไปคำว่าย้อนค่ะ ย้อนหมายถึงหวนกลับ เช่น ย้อนไป ย้อนมา ย้อนกลับบ้าน ทวนกลับ เช่น ย้อนเกล็ด ย้อนหลัง พูดสวนตอบ มักใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ เช่น เด็กย้อนผู้ใหญ่ ลูกย้อนแม่ค่ะ คำว่าตลิ่งค่ะ ตลิ่งหมายถึงส่วนของฝั่งริมแม่น้ำลำคลองค่ะ อันนี้ก็จบ อ่า ก็เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะคะ ซึ่งคุณครูนำมาให้นักเรียนดูเพื่อนักเรียนจะได้รู้ความหมายของคำค่ะ ต่อไปเรามาอ่านนิทานเรื่องยายกะตากันเลยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนักเรียนอ่านไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ ยายกะตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า หลานไม่เฝ้ากามากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หลานร้องไห้ไปหานายพราน ขอให้ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ยะตามาตาก็ตี นายพรานตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาหนูขอให้ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หนูตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาแมว ขอให้แมวช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี แมวตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาหมา ขอให้ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หมาตอบว่า ไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาไม้ค้อนให้ย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไม้ค้อนตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาไฟให้ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไฟตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาน้ำให้ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี น้ำตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาตลิ่งให้ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ตลิ่งตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาช้างให้ช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งไม่ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ช้างตอบว่า ไม่ใช่อะไรกงการของข้า หลานจึงไปหาแมลงหวี่ให้ช่วยตอมตาช้าง ช้างไม่ช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งไม่ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี แมลงหวี่ตอบว่า ข้าจะช่วยตอมตาช้างให้ตาเน่าทั้งสองข้าง ช้างตกใจจึงรีบไปช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งจึงรีบไปช่วยพังทับน้ำ น้ำจึงรีบไปช่วยดับไฟ ไฟจึงรีบไปช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนจึงรีบไปช่วยย้อนหัวหมา หมาจึงรีบไปช่วยกัดแมว แมวจึงรีบไปช่วยกัดหนู หนูจึงรีบไปช่วยกัดสายธนูของนายพราน นายพรานจึงรีบไปช่วยยิงกา กาจึงเอาถั่วเอางาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานมาคืนหลาน หลานเอาถั่วเอางาไปให้แก่ยายกับตา ยายกับตาก็เลิกด่าเลิกตีหลานแต่นั้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับนิทานเรื่องยายกับตา อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง หน้าข้อความตามลำดับเหตุการณ์จากเรื่องยายกับตานะคะ นักเรียนลองอ่านดูนะคะว่าข้อความไหนที่เป็นอันดับหนึ่งนะคะ สมมติว่าถ้าข้อความนี้เป็นอันดับหนึ่งนักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งลงไปเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ดูต่อไปนะคะว่าเหตุการณ์ไหนเป็นลำดับที่สอง ลำดับที่สาม จนถึงลำดับที่สิบสองนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับให้ถูกต้องนะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูเนื้อหาอีกหนึ่งรอบได้นะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ